อ่า
โอ้ ปุ๊ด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 
โอ้สวยงาม
เก่งลูกเก่งเก่ง
ไม่ดู
เต็มตัวเบานี่เลย
นี่สิ
ไหนยิงมาแล้วยิงมาแล้วไหนปุ๊ดปุ๊ดมาเลยปุ๊ดปุ๊ดใส่เบานี่เลย
ตอนนี้เอ๊ะ
กดใหม่ลูกกดใหม่ค่ะ
น้องกดเลยกดเลยกดกดใส่เบานี่แล้ว
เรานี่ไม่รู้เรื่องเลย
เต็มตัวเบานี่เลย วันนี้งงเหรอวันนี้มานี่มา
เรานี่งง
วันนี้มาหาน้องนี่ อ่ะวันนี้มาตรงนี้อ่ะน้องยิงเลยปุ๊ดปุ๊ดเฮ้ย ยิงใจเลยยิงใส่บอลนี่เลย ปุ๊ดปุ๊ด หัวเต็มตัวบอลนี่เลย เอาอีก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 แล้ว
เออ ว้าว มีแสงด้วย
เต็มตัวบอลนี่เลย
เออ
เออเต็มตัวเลย
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ไม่ไม่สะเทือนเบานี่อะ
เออนี่ดีอ่ะซื้อมากี่อัน เออ
ไม่มันเติมเติมอันนั้น
นั่นนี่
จ้าลูก
ทำต้องฟ้องได้เหรอ
ได้ อ่าก็ใส่สบู่
อ๋อแล้วทานหมดได้ทานหมดได้
อ่าน อ่านหมดเราซื้อทานใส่
แต่จะรอดหรือเปล่าจะแตกซะก่อนนะดิ
จะสบู่ ของเราถ้าหมดน้ำก็เอาไอ้
มีน้ำสบู่
อันเนี้ยเป็นสบู่ล้างมือ
นั่นน่ะ อ่า
เป็นเป็นอันเนี้ยเป็นอ่าเป็นชีวภาพ
อ่า อ่า
เอาเติมได้เนอะ
เออ
เดี๋ยวเอาไปด้วย
แล้วที่บ้านเข้าไปแล้วเนี่ยหมดแล้วไหม
หมดละ
ใช้ผิดประเภทอะดิ
อืม
อันนั้นเป็นน้ำยาล้างจาน
อืม
อย่างนี้เอาไปขวดนึง
น้ำ
อืม
อันนั่นแหละเป็นน้ำยาล้าง
น้ำยา
เหรอ
จาน
พ่อมาแล้ว
ป้าเสร็จแล้วใส่บอลนี่ยิงใส่บอลนี่
ป้าเสร็จแล้ว
ของเล่นอีกแล
ยิงใส่บอล้นี่เลย
ว
ที่บ้านก็มีอีกอันหนึ่ง
ยิงใส่ขนบอลนี่โอ้ โห เต็มเลยเอาอีกเอาอีก
ชอบ ครับนะ
ที่บ้านเนี่ยเป็นของเล่นไปแล้ว
ไปใกล้ๆ
ครับเอาไปเอา
โอ้ ครับ
เก่งคืนนี่
น้ำพริกเอาไปแล้ว
อืม
เอาพี่ไปแล้วใช่ไหม
โอ
โอ้ยสนุกส้นุก